สวัสดีครับ วันนี้มาทำเนื้อเรื่องของ Miranda ตอนที่ 23 ตอนอวสานนะครับ จบแล้วนะครับ เล่นมานานกว่า 3 เดือนแล้วมั้งครับ ก็มาถึงตอนที่สิ้นสุดของเนื้อเรื่อง Miranda แล้วนะครับ มาหาพีโต้ เมืองวอลเลนคุส พีโตของเราเป็นไงบ้าง จัดการบอส ผู้ลุกลานได้แล้ว โอ้ อนาคตของพวกเรา <laughs> อะไร เอ่ย พี่โต้ไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะ เทริโนบอก คาชูป้า คิดว่า พวกเราได้กำจัด พวกเราควรจะกำจัด ศิลาสุริยันแอทแทก ตอนนี้เลย ซึ่ง พวกผู้ลุกลานก็ได้จากไปแล้วนะ ใช่ พวกเขาอาจจะมีคนอื่นอีกซึ่งพยายามจะใช้ ก้อน ศิลานี้ เพื่อ เป็นผลประโยชน์ของพวกเขา คาชูป้าก็พูดถูกนะ เราไม่รู้หรอกว่าเมื่อ ไหร่พี่โตจะกลับมาที่นี่ ทำไมพวกเราไม่ กำจัด หินพวกนี้หิน ศิลานี้ขณะที่พวกเราคอยอยู่ <laughs> จะทำเองเลยไม่ปรึกษาพี่โต้ก่อนเหรอ ทาริโนบอกว่า คุณแน่ใจเหรอ คุณไม่ต้องการ ปรึกษาหารือก่อนกับพี่โต้ ใครจะแคร์ ใครจะสนใจ พวกเราเป็นคนค้นพบ ศิลานี่นะ คาชูป้า สถานที่ที่เราจะไปพบ ทะเลสาบ ของการผนึกอยู่ที่ไหน มันไม่ไกลจากนี่หรอกค่ะ พวกเราก็สามารถไปถึงที่นั่นได้ภายใน1วัน ใกล้ๆเลยเหรอ ซึ่งสถานที่นั้นเป็นหัวใจ ของอาณาจักรที่หล่นหาย โอ้ ซึ่งว่าทำไมพวก ผู้ลุกลานถึงสร้างฐานทัพอยู่แถวๆนี้ด้วย ฉันเห็นแล้ว ดีละ งั้นเรารีบ ไปกำจัดสิ่งนี้กันเถอะ
Welcome to the best tavern in the world.
เราต้องไปหา ทะเลสาบที่ถูกผนึกไว้นะครับ ดินแดนทะเลสาบถูกผนึก หรือว่ายังไงเราก็ จะดูครับ ไปตาม quest เลย
Oh, are you setting sail?
ออกทะเลเลยนะครับ ครับเราก็ ออกทะเลแล้วนะครับไปดูตามแผนที่ครับว่าจะพาเราไปไหน อ๋อใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวไปถึงหมายหมุดสีแดงก็คงเข้าฉาก สำรวจนะครับ เดินทางมาถึงหมายหมุดสีแดงแล้วนะครับ ก็ กดดูสิ โอเคถึงจุดนี้ละ ขึ้นฝั่ง โอ้สถานที่นี้น่าอัศจรรย์จริง พวกเรามาถึงแล้ว ไม่มีใครค้นพบ ศิลานี่ถ้าเราโยนลงมาที่นี่ใช่ไหม อากาศที่นี่มันเบาบางจังเลยนะ ฉันไม่สามารถหายใจได้เลย โอ้ ควิล ซาควอด ขนนก เศษเสี้ยวของขนนก เทพเจ้ามั้งครับ เกตควิลซาควอติ ฉันจะ นำสมบัติของคุณไปให้ กลับคืนโอเค โยนก้อนหินลงไป ตัวลายบอสตัวลายอยู่นี่เหรอ หยุดเลย อย่าไป ไกลกว่านี้แล้ว ฮะเสียงนั่น โอ้ มันยืนอยู่บนก้อนหินเลย <laughs> มิลินดา ทำไงเนี่ย เจ้าทำให้ฉันลำบากมากเลยนะ จับคนของฉันต้องตายลง เพราะเจ้า ยังทำอะไรไม่พออีกเหรอ ที่จะมาหยุดฉัน กิลบอสใหญ่เขาบอกว่า ฉันต้องได้ ศิลาสุริยัน ก้อนนี้ ฉันจะได้เป็นกษัตริย์ เทพเจ้าของดินแดนนี้โอ้ บอสกิลก็บอกว่า ฉันจะได้รับการเคารพ และไม่มีใคร จะจัดการฉันได้ ก้อนหินศิลานี่ต้องเป็นของฉัน มิลินดาบอกว่า คุณคิดหรือว่าพวกเราจะปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เจ้าไม่มีทาง ต่อต้านฉันหรอก เพราะว่า ฉันมี สุดยอดอาวุธ Ultimate Weapon โอ้โห อ้าวดาบนั่น มันไม่สามารถจะเป็นอะไรได้ ไม่น่าจะเชื่อ ฮะ เขามีดาบ พิเศษเหรอ นั่นมัน ดาบสุริยันโอ้ สัญลักษณ์ของ ทาคา ปิ โปคา ซึ่งเขาก็ว่า มันทำจากเหล็กซึ่ง มันสามารถ ตัดอะไรได้ทุกสิ่งเลยโอ้เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่น่าจะเป็นความจริงโทริโนว่า มาเลยถ้าเจ้ายังไม่เชื่อ ว่ามันเป็นยังไง นี่พี่ชายของคาชูป้ามาแล้ว เจ้า ปีศาจต่างชาติ ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้กับเจ้า ใครเนี่ย พี่ชาย คาชูป้าบอก โอ้ มีชาวเอเทค อีกคนนึงแล้ว น่าสนใจมากเลย ฉันจะให้เจ้าคุกเข่า ต่อหน้าดาบ ที่พวกเจ้าสร้างขึ้นมา เจ้าจะเป็นเหยื่อของดาบของข้าคนแรกเลย ทิโนคาติ พี่ชายระวัง ตายซะเถอะตาย เป็นไงเนี่ย โอ้ไม่นะ ร่างของทิโนคาติโอ้โดนแล้วเหรอเนี่ย โอ้เขาบาดเจ็บแล้ว ด้วยพลังของ ดาบสุริยัน โอ้ทิโนคาติทิโนคาติพี่ชาย โอ้คาชูป้า ศิลาสุริยันก้อนนี้ มันเปล่งประกายขึ้น ฮะ ศิลาสุริยันเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อแน่นอนแล้ว ศิลาสุริยันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ เทพเจ้า ควอนซาควอติ และ ดาบสุริยัน เป็นสัญลักษณ์ของ เทคาทิโปคา สิ่งวิเศษสองสิ่ง จาก เทพเจ้าสุริยันแต่ มันเป็นสิ่งเป็นขั้วตรงข้ามโอ้ ดังนั้นเราอาจจะใช้ ศิลาสุริยันนี่ หยุดดาบนั้นได้ คาชูป้าโยนก้อนหินนั้นมา ฮะ เอาให้ฉันจัดการโยนศิลาให้ ที่ โทริโน่บอก ที่โนคาติรับมันไว้ โอ้เกิดอะไรขึ้นตอนนี้เนี่ย ที่โนคาติ เปลี่ยน สู้กับเจ้ากิน เจ้า ทำไมเจ้าลุกขึ้นมาได้ เขาใช้ศิลาสุริยัน หยุดการโจมตีของกิลได้ โอ้น้ำมันช่างสว่างจ้าเลยฉันไม่สามารถเห็นอะไรได้ โทริโน่บอก ในเวลาต่อมา ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทิโนคาติทิโนคาติพี่ชาย โอ้ ต้องสองหายไปเลยเหรอ แต่ว่า ศิลาสุริยันกับดาบ สุริยัน พี่ชาย คาชูป้าเกิดอะไรขึ้นเหรอ เทพเจ้า ควอนซาคอติแล้วก็ ชัยคาปิคาป้าทั้งสอง ซึ่งเป็นตัวแทนของสุริยัน แห่งอาณาจักรแอตเทค ในตำนาน ใช่ฉันจำได้สิ่งที่คุณพูดนั่นน่ะ อย่างไรก็ตามคาชูป้าบอก พวกเขาได้นำตัวทั้งสองคนไปแล้ว ในเวลาเดียวกันโอ้ นั่นไม่สามารถ จะมีสองพระอาทิตย์ ภายใต้ท้องฟ้าเดียวกัน เขาว่ากันว่า ทั้งสอง จะจบสิ้นการต่อสู้ และ พระอาทิตย์แห่งอาณาจักรแอสเท็ก ก็จะ เปล่งประกาย ฉันเห็นแล้วว่าทำไม เทพเจ้าทั้งสอง ถึงเป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นขั้วตรงกันข้ามกัน พี่โตมาแล้วฮะ <laughs> พี่โตมาแล้ว โอ้ นั่น สองเทพเจ้าสัญลักษณ์ ได้ประกบกัน มีผลต่อกันและกันและก็ สูญสลายหายกันโอ้โห พี่โต มันได้จบสิ้นแล้ว ทั้งหมดเลยเนี่ย คาชูป้า พีโตบอกฉันต้องขอโทษถ้าเพียงฉันได้รู้เรื่องของ กิลมันวางแผนเอาไว้ คงจะไม่เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมานะ ไม่เลยคาชูป้าบอก คุณทุกๆอย่าง คุณสามารถช่วยได้เลยนะ โอ้โทริโน่เสียใจเลยเนาะเนี่ย คาชูป้าแล้วคุณจะทำอะไรต่อไปตอนนี้ล่ะ ฉันก็ต้องอยู่ที่นี่นะ ฉันก็รู้สึก อบอุ่นแล้วก็ได้รับการปกป้องจาก จิตวิญญาณ ของพี่ชายของฉันครอบครัวของฉัน และผู้คนซึ่งได้ตายไป ดีเลย Miranda ฉัน ดีใจมากที่ได้พบคุณ โทริโน่ฉันขอบคุณ ความใจดีที่มีต่อฉันนะ ฉันจะไม่ลืมมันเลย คาชูป้า มิรินดาบอกคาชูป้า พวกเราจะมาเยี่ยมเยียน คุณได้ตลอดเวลานะ แน่นอน ฉันยินดีต้อนรับเลยนะ Miranda แล้วฉันล่ะโทริโน่บอกนะ โทริโน่เหรอดีเลย ฉันคิดว่าฉันคงไม่ได้ ยินดีต้อนรับตรงนี้หรอกนะ <laughs> ไม่อยากจะขัด คาชูป้า คุณหมายถึง แสดงว่ายอมรับ ให้ โทริโน่อยู่ด้วย นั้นเรากลับที่เมืองวาเลนคูสกัน Miranda โอเค ลาก่อนนะคาชูป้า เย่ได้ค่ะแล้วเราคบกันอีกครั้งในโอกาสหน้า ครับกลับไปที่เมืองวาเลนคูสครับ มาถึงเมืองวาเลนคูสนะครับไปที่โรงแรมครับ เจอพีโต้ เอาละตอนนี้เราได้กลับมาถึงที่นี่แล้ว แล้ว มิลินดาจะทำอะไรต่อไปอีกล่ะ หรือว่า เจ้าจะกลับไปที่เมืองจีนัว ฉันยังไม่คิด อะไรเกี่ยวกับมันเลย แล้วคุณล่ะ คุณคิดจะมองหาเอลโดราโดอยู่หรือเปล่า ไม่ ฉันว่าฉันพอแล้วล่ะ บางสิ่งบอกฉันว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับนักผจญภัย สำหรับ เทพเจ้า ที่สูญหายไปนั้นได้ทำให้ฉัน ไม่มีความแตกต่าง เหมือนกับเจ้ากิน บอสที่เราสู้กัน เมื่อกี้ครับ จุดๆๆเลย สิ่งสำคัญกว่านั้น ฉันอยากจะปกป้องโลกใบนี้ ดังนั้น พวกเราจะไม่เห็น คนอย่างเจ้ากิน อีกต่อไป เป็นความคิดที่ดีเลย ดังนั้น ไม่ว่า ผู้คน จะมีประสบการณ์ จะเกิดขึ้นอย่างเดียวกับคาจูป้าถึงได้ผ่านมาแล้วนะ มันจะไม่เกิดเรื่องกับประชาชน อย่างที่คาชูป้าได้รับ ซึ่งว่าทำไมฉันถึงอยากจะรู้ เจ้าอยากจะ จอยกับฉันไหม <laughs> ร่วมมือกับฉัน <laughs> เออดีใจไหมเนี่ย ฉันหมายถึง เราอาจจะแข็งแกร่งพอ โดยตัวของเราเองแต่ว่า ถ้า มีคุณอยู่ด้วย ฉันก็รู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างมันก็เป็นไปได้ ใช่ ฟังดูเหมือนเป็นความคิดที่ดีเลย คุณควรไปกับเขานะ Miranda ฉันคิดว่า จะกลับไปที่เมืองจีนัวอย่างไรก็ตาม ถ้าคุณ สามารถท่องเที่ยว กับพีโต้ ได้ตอนนี้เลย คุณพีโต้ ได้โปรดดูแล Miranda ด้วยนะ <laughs> เอ๊ะ จะพูดอะไรนะเทอริโนฉันไม่เข้าใจ โอ้ อย่าทำเป็นซื่อบื้อเลย <laughs> ยังไม่เข้าใจมันอีกเหรอ ปีโต้เขา ขอคุณ <laughs> ขอเดทกับคุณ <laughs> เอ๊ะ อะไรนะ <laughs> โอ้ที่เมืองจีนัว Miranda เวอร์ตี้เอสเตท บ้านของ Miranda ครับ ท่านวอตตี้ คุณนายวอตตี้ผมกลับมาแล้วครับ โตริโน ดีใจมากที่ได้เห็นเจ้าอีกครั้งแล้วก็ มิลินดาอยู่ที่ไหนอะ มิลินดาไม่ได้กลับมาด้วยเพราะว่า หล่อนยุ่งกับบางเรื่อง ผมนำจดหมาย ของหล่อนมาแทนครับ โอ้พ่อแม่เขาอ่านจดหมาย คุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้างคะ หนูต้องขอโทษที่ ไม่ได้มาเจอนะ แต่ หนูคิดว่า มันต้องมีบางอย่าง ซึ่ง ฉัน จะสามารถก่อนที่ฉันจะสามารถกลับบ้านได้อีกครั้ง ได้โปรดคอยฉันสัญญาว่า ฉันจะอยู่ กับ พีโต้ ถนนของเมืองจีนัว มันก็มีชีวิตชีวา มิลินดาจะเป็นอย่างไรและทุกคน ที่ท่าเรือล่ะ ฉันได้เดินทางท่องเที่ยวรอบโลกแต่ว่า ยังคงมีสถานที่ที่เรายังไม่รู้จัก ทุกๆวันเรื่องราวต่างๆการค้นพบใหม่ๆฉันรู้สึกว่าฉันเติบโตขึ้นมากเลยและมีประสบการณ์กับหลายสิ่งหลายอย่าง ตอนนี้ฉันก็คิดว่า มันมีเรื่องสำคัญ ซึ่ง เกี่ยวข้องกับความหมายของการเป็นนักผจญภัย บางทีทอริโนอาจหัวเราะและก็พูดว่า มันไม่ใช่ฉันหรอก ถ้าฉันบอกเรื่องนี้กับเขาแต่ เราผจญภัยได้พบกับผู้คน จากหลากหลายวัฒนธรรม ฉันชอบ การ ประสบการณ์เหล่านี้ และ ผู้คนมีความสุข ทั้งปีโต้และฉัน ก็ได้ ออกผจญภัย ไปด้วยกัน หนทางนั้นมันไม่ง่ายแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ เพราะว่า เรานั้นยิ่งใหญ่ และ ความยิ่งใหญ่ที่สองของนักผจญภัย ในโลกอยู่ด้วยกัน แน่นอน นักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คือฉัน <laughs> ไม่ใช่พีโต้นะคือฉัน โอ้สวิตสวิต จบแล้วครับ เนื้อเรื่องของ เบลินดาก็ happy ending ครับ ได้ร่วมผจญภัยกับปีโต้ ต่อไปก็จะดำเนิน เนื้อเรื่องของ Admiral คนใหม่ โปรดติดตามชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ หวังว่า ทุกท่านจะติดตามเนื้อเรื่องตอนต่อไปนะครับ มีอะไรน่าสนใจหรืออะไร ที่สนุกสนุกผมก็จะนำมาเล่ามา ให้ดูเล่นให้ดูนะครับ ต้อง ขออภัยด้วยถ้าบางครั้ง ผมพูดอะไรผิด เพราะว่า เกมนี้ต้องเล่นสดไม่สามารถเซฟได้นะครับ เล่นไปแบบเซฟไปนี่มันไม่ได้ฮะ ไม่น่าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ทำเกมสนุกสนุก แม้ว่าบางครั้งจะมี อะไรที่เรา มันบ้าจังเลยก็ตามแต่ว่า สิ่งที่เกมได้รังสรรค์ก็ได้ให้ข้อคิดดีๆ ประสบการณ์ดีๆ รวมถึงเนื้อเรื่องที่สนุก ความรู้ดีๆมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณผู้ทำเกม ขอบคุณประสบการณ์ที่ผมได้รับ จะมี สิ่งดีๆ มานำเสนออีกครั้งนะครับ